นี่ค่ะเพจ GL On Air นะ ไม่รู้เคยเห็นหรือเปล่า
เคยเห็
โอ้ยจริงเหรอดีใจจังเลย
นใช่เคยเห็นในทวิตเตอร์เคยเห็นบ่อยมาก
โอ้ย ไปดีกว่าอ่าไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มก่อนเอาอันดับแรกก็แนะนำตัวก่อนเลย
ได้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะซอนญ่านะคะ
สวัสดีค่ะ ลูกหมีนะคะ
จาก Affair The Series ค่ะ
อยากรู้ว่าเนี่ยเราแคสเข้ามาเรื่องนี้ได้ยังไง
เอ่อจริงๆ พวกเราสองคนเอ่อมีการออดิชั่นเข้ามาอยู่ในค่ายนี้ตั้งแต่สักสักระยะหนึ่งแล้ว ต่างคนก็ต่างมีผลงาน แต่ว่าเอ่อมีช่วงหนึ่งที่พี่ชอตกับเพสก็คือพ่อกับแม่น่ะเรียกเรียกเข้ามา cast ดูค่ะ
ใช่ค่ะก็คือคือตอนที่ cast อะเราไม่แยกกัน cast นะ คือเรา cast คู่กันเลย
cast คู่กันเลย
ใช่ค่ะก็คือลองเช็คเคมีไปเลยว่าเป็นยังไง
cast คู่กัน
เราก็บังเอิญว่าเคมีก็คือดันไปถูกใจเขียนที่สอง
ใช่ ประมาณ
แล้วเราเราอายุเท่ากันด้วยนี่ใช่ไหมถึง
ใช่ แต่ว่าถ้าเด็กกว่า
ใช่ แหม
เด็กกว่าสองเดือน
สองเดือน
เอา
แค่สองเดือน
ยงหัวกันแล้วกัน
เด็กกว่าสองเดือน
อ๋องั้นแสดงว่าดูอย่างเงี้ยถ้าทางกันสนิทกัน
สนิทมาก
สนิทกันมาก่อนหรือว่ามา
โอ้สักสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีการเอ่อเรียนการแสดงด้วยกันมาไปงานก็ไปด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์อะไรเราก็ตรงกันด้วยในชีวิตจริง
ตรงกันมาก
ก็เลยบางบางทีถ้าไม่ได้มีงานด้วยกัน เราก็จะออกไปใช้ชีวิตของพวกเราสองคนกันอยู่แล้ว
ใช่ หมีลุยอ่ะ หมีเป็นคนลุยมาก
ซอนญ่า
ตัวเล็กตัว
ตัวเล็กขี้กลัว ขี้กลัว
ดูจากหน้านะคือแบบทุกอย่างตรงข้าม คืออันนี้หน้าเหมือนลุยใช่ปะแต่ว่าตัวเล็กตัวน้อยนี่หน้าแบบ
ใช่ เออหน้าหวาน
อ่อนหวานแต่ลุย
สู้ตาย
เราจะได้เข้าได้ดิ
ใช
ปกป้อง่ ได้แบกเขาได้เลยอ่ะ
ก็ Affair นะคะรักเล่นกลก็คือชื่อเรื่องเลยรักเล่นกลมันเป็นเรื่องราวความรักของเด็กสองคนก็คือเสียงเพลงกับวันนิวาที่โตมาด้วยกัน แต่ว่ากว่าจะรักกันเนี่ยมันยากเย็นมากๆใช้เวลาแบบสิบสามปีใช่ไหม
อืม ถูกต้องไม่ว่าจะด้วยเรื่องของเพศฐานะ
ใช่ทุกอย่างมันแตกต่างกันชัดเจนมาก
มัน มันย้อนแย้งกันมากๆจนรู้สึกว่า รักเล่นกลคือการที่แบบทำให้รักที่เป็นไปไม่ได้อะมันเป็นไปได้
ๆอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าในเรื่องก็จะมีตัวละครอื่นๆที่มีเข้ามามีบทบาทใช่ค่ะ
มีความเกี่ยวพันใช่ทำให้เรื่องมันสมบูรณ์มากขึ้นก็คือมีเพื่อนมีเอ่อ
ค่ะ
อ่ะเพื่อนร่วมงานในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
ใช่ เป็นตัว
ตัวละครที่สำคัญที่จะทำให้เห็นว่าชีวิตของเราแตกต่างกันแบบอย่างชัดเจนยังไงบ้าง
อืมใช่ค่ะ
เพลงเพราะมาก
ใช่ไหม
คนว้าว
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ทุกคนอ่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฟังครั้งแรกแล้วติดหูเลยอ่ะ
ใช่แล้วคือไปอัดเวอร์ชัน master เรียบร้อยแล้วนะคะก็
ถูกต้อง
ไม่รู้ว่าจะปล่อยเมื่อไหร่
แต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอน
ใช่ใช่ใช่
เสียงเราก็ดีด้วยไงเราร้องสดดีมากเฮ้ยอะไรเงี้ย ลอยแล้ว
กว่าจะมาเป็นแบบนั้นได้ฝึกกันแบบ
คือร้องกันจนแบบ
น้ำตาหูน้ำตาไหลอ่ะ
โอ้ยตอนแรกๆยังต้องดูเนื้อเพลงเราร้องไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอุ้ยร้องจนแบบว่าตอนนี้เข้าไปอยู่ในเซลล์ประสาทสมองและหัวใจและเส้นเลือด
ใช่ค่ะ อ่ะเอิ่นเลยเกิน
แม่สีเพราะว่าไปทัวร์คอนมาด้วย
ใช
ใช่ค่ะ
ทั่วร์คอนเป็นไงที่พี่เอสแซวว่าแบบเขินเขินเนี่ยเขินเขินอยู่ตอนไปทัวร์คอน
เขิน on tour คือแบบ
เอาอะไรมาไม่เขินแล้ว
ไม่มันเขินมากแล้วคนเยอะแล้วคือมันไม่โฟกัสไม่ได้ไงคือต้องมองหน้าทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แต่ว่าเขินกันเองเนี่ยอันเนี้ย
จริง
หนักบ่อยคือสิบรอบก็ยังเขินอยู่
ทุกความรู้สึกคือ real คือมันเขินนะมันยังคงเขินมันความเขินมันไม่หายไป
ถูกต้องค่ะ
ตอนเนี้ยมีแบบ จี แอล ออกมาเยอะเลยเราแบบรู้สึกกดดันหรือว่ารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
รู้สึกอยากติดตามทุกเรื่อง <laughs> คือไม่กดดันเนาะ
ใช่แต่หมีถามว่ากดดันไหมกดดันแต่หมีรู้สึกว่าแต่ละเรื่องอ่ะเขามีเขามีจุดและ character ที่แตกต่างกัน่อย่างแบบเรื่องหมีก็เป็นแบบนี้เรื่องอื่นก็เป็นแบบนี้ก็คือทุกเรื่องอ่ะน่าสนใจหมดเลยแล้วหมีอ่ะสนับสนุนอยู่แล้วกับการที่
ใช ใช่
ความรักมันแบบไม่มีการจำกัดเพศอ่ะเนาะมันมันน่ารักอ่ะถ้ามองว่าเป็นความรักอ่ะใครกับใครก็เป็นความรักได้หมดใช่ค่ะ
ใช่ รักก็คือรักพอรู้อืม
เคยเห็นเรื่องอะไรแนวเนี้ยในในไลฟ์แล้วแบบคนเออได้แต่ลง
อ๋อเหรอคะคือหมีอ่ะหมีอ่ะถ้าไปดูแบบ Club Friday ตอนที่หมีเล่นเมื่อเมื่อประมาณปีที่แล้วอ่ะแล้วหมีดันเล่นเป็น comedy เหมือนกันแล้วหมีอ่ะใช่หมีก็พูดแบบเนี้ยเหมือนเดิมหมีรู้สึกว่าหมีสนับสนุนนะคะสำหรับใครที่กลัวการที่จะแบบมีความรักที่มันแบบอาจจะมองว่าแบบผิดปกติจริงๆมันไม่มีอะไรผิดปกติ
อ่าแอล จี บี ที คิว พลัส ใช
ถ้าเรามอ่งว่ารักคือรักสวยมันสวยหมด
เหมือนเสียงเพลงกับวันวิวาห์ไง คือด้วยความที่มันเป็นเพศเดียวกันแล้วเขาเป็นเด็กน้อยอ่ะเขากลัวว่า เฮ้ย ฉันรู้สึกอย่างนี้กับคนนี้หมายความว่าเช่นไร
อืมมันไม่ผิดน่ารัก
อืม ใช่
แล้ว
สมรสเท่าเทียมเราด้วยตอนนี้ congratulations
อ๋อ เฮ้ยอยาก
สนับสนุน support นะคะ
เออแล้วมีช่วงนี้มีเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเออที่เป็น จี แอล แล้วเราแบบสนใจ
พูดได้เหรอพูดได้
พูดได้เลยเหรอ
พูดได้ไหมพูดได้ไหม
ใจซ่อนรักค่ะ
เออ
ใจซ่อนรัก
ขออนุญาตเป็นติ่งด้วยค่ะ
ใจซ่อนรักค่ะ
ดูที่แฟนคลับไป
พี่เล้ง
ใช่ไหมใช่ไหมน่ารักอ่ะเราดูแล้วเรายังรู้สึกว่าแบบ
หมอฟาราดา
แบบดูเราหลงอ่ะ
หมอวันวิวา
อืมเราจะเป็นหมอไปด้วยกัน
ดูจริงครับจริง
ค่ะ
แล้วเราเราคิดว่าในของเราแตกต่างหรือว่าแบบจะมัดใจแฟนได้ยังไง
อืม
โบ๊ะบะเนี้ย
ใช่พูดไปเรื่อย
เป็นคนพูดไปเรื่อยแล้วพูด อุ้ยพูดแบบได้ต่อเนื่องไม่มีหยุดไม่มีหย่อนแล้วสามารถหาเรื่องมาพูดได้เลย
ใช่เรารู้สึกว่าพอมันพอมันสนิทกันอยู่แล้วประมาณนึงอะอะไรที่หลายๆอย่างอะมีรู้สึกว่าพวกเราสองคนไม่ค่อยพยายามอะไรขนาดนั้นเนาะเหมือนแบบการที่อย่างเมื่อกี้หมีโดนแซวว่าแบบทำไมต้องจับตัวซอนญ่าตลอดเวลาหมีรู้สึกว่าอ้าวหมีไม่รู้ตัวว่าหมีจับอะหมีแค่รู้สึกว่าเวลาหมีตื่นเต้นหมีจับเขาเราเราโอเคสบายใจจบ
ใช่ใช่ ใช่ จบ ไม่รู้ตัวจริงแล้วจับตลอดเวลา
จดจับจนเขาจะรำคาญแล้วมั้งเนี่ย
ไม่รำคาญ
เคยมีเคยมีแบบว่า เราสนิทกันแล้วเราเคยมีแบบ moment งอนกันมาก่อน
โมเมนต์งอนเหรอ
ไม่มีนะ ส่วนใหญ่ก็มีอะไรพูดอ่ะ
มีไหม
ส่วนใหญ่จะพูดกับหมีหมดอ่ะแบบไม่อันนี้รู้สึกงี้อ่ะอะไรอย่างงี้ไม่เคยงอนเท่าไหร่
อืม อืมใช่ งอนถ้าเขางอนหมีว่าเขาก็งอนแป๊บเดียวแล้วเขาก็หาย
ใช่
กินอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาเขาจะงอนแบบ ไม่ถึงถ้าพูดอะไรมาฟังไม่ฟังอย่างเงี้ยเขาจะทำไมไม่ฟังแล้ว
เอออ๋อใช่ลูกหมีอืม
เออหมีชอบแบบ
ไม่ชอบอืม
หมีพิมพ์ไปว่า อืมอย่างเงี้ยเวลาแชทกับเขาเขาจะบอกทำไมต้องพิมพ์อืม เออ มันดูเย็นชา
โอ้มันเวียนชาไม่ชอบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฝากผลงาน
ค่ะ
ได้
ในสัญญาพูดเลย
อ่ะโอเคก็ฝากติดตาม Affair the Series นะคะรักเล่นกลเร็วๆนี้ก็พวกเรากำลังจะเปิดกล้องกันแล้วใช้เวลาถ่ายแป๊บเดียวอดใจรออีกนิดนึงนะคะได้ชมแน่นอนภายในเดือนกันยายนนะคะ on air ต่อจากถั่วฝักยาวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็รับชมได้ทางช่องวันนะคะ แล้วก็ย้อนหลังได้ทางเอ่อแอป ไอ ซี อี ดอท คอม
เจอกันนะคะ
จริงๆ